เข้ามายังอ่ะ
เข้ายังไงอ่ะ
กดลิงก์ที่เขาส่งให้ในแชทอ่ะ
ไม่เอาเธอกดที่เขาส่งให้ดีกว่า
เฮ้ย
เขาทำ
มาแล้วมาแล้วเอาหนึ่งเอาหนึ่ง
ต้องกดอันไหนอ่ะ แล้วเขาเป็นสีม่วง ต้องกดสีเดียวกันปะ
ไม่ดิ ไอ้พร้อมว่ะพร้อมว่ะจัดดิ
เขาอยู่สีม่วง
อ้าวสีม่วง
สีม่วงเริ่มเลย พี่รักอย่าขี้โกงเขานะ
วันละสามลูก
ว้า
<laughs> โอ้โห จบแล้ว มันถึงราวพี่ละน้อง
ขี้โกง
วันเปตองก็ต้องเป็นวันของพี่สิ
นี่
เอ้าไอ้เหี้ยไปสักไกลเลย
อ้า
ไม่ไม่พี่ได้อยู่พี่ใกล้กว่าแน่เลย
<laughs>
อ่าเห็นไหมเห็นไหม
ไม่เห็นหลับตาก็ไม่เห็นแล้ว เธอทำยังไงวะ เออเธอก็โยนไม่ได้
อ่ะอ่ะอ่ะ ไปได้อ้าลูกสุดท้ายแล้ว
เธอโยนใกล้ๆทำไมเธอโยนได้ไกลๆเขาเห็นโยนไกลๆไม่ได้ เธอเรามาต่อกันจริงๆกันดีกว่าไม่ใช่อย่างนี้
ตาเธออะเร็ว
อ้าว
ๆเฮ้ย เอาเรื่อง
เป็นไงล่ะมาเล่นให้ไม่ได้กดอะไม่แกลืม โดนดิไหนขี้โกง
ยังเลยยังไม่ทำอะไรเลย เฮียอย่าบอกกูแพ้ <laughs>
เนี่ยเธอขี้โกงอ่ะ
ใครได้อ่ะเธอได้อยู่เลย
เธอแหละ
เธอได้เห็นไหมน่ะ
เห็น เห็นจ้า
ได้ลูกเดียวได้ลูกเดียวได้ลูกเดียว เธอชนะเมื่อกี้ นะนะ เห็นดิเร็วๆช้าแล้ว
นะคะ ตาเธอนั่นแหละ ขี้โกงทำไมเธอมีเส้นแดงๆด้วย
ออกไปดิ ไม่ยอมออก
เธอขี้โกงไหมเธอมีเส้นแดงๆด้วย
เข้าไว้ลากไง
เขาไม่เห็นมีเลย เห็นไหม อ่าเธอขี้โกงอ่ะ
ขำอะขำรัวๆไปเลย
อย่าเธอขี้โกงอ่ะเนี่ยนะเธอมีเส้นบอกด้วยอ่ะ
โอ้โหกอดเลยเดี๋ยวนี้กอดเลยน้องกอดเข้าไป
เธอเตาะของตัวเองออกดิเธอมีเส้นบอกอ่ะ ไปเล่นอะไรขี้โกง
เขาไม่มีเส้นนี่เขาเดาเอา
<laughs> มีลูกศรอีกต่างหาก
เฮ้ยไม่ได้เหรอได้สามเลย สามไปดิ อ๋อได้สองเหรอสามวะ กริ้วกริ้ว
เขามาเล่นกับคนขี้โกงแหละเขาจะไม่เล่น
เข้ามา โอ้โห ทำไมไม่กอดเลยวะ <laughs>
ทำไมเธอขำเราอ่ะ
ออกออก กูวางลูกเดียวกูแบบ
มันขี้โกงอ่ะ
เธอเล่นคุ้มเลยอะทีเดียวเล่นทีละสามลูกเลยอ่ะเธอ
ถามอะไร
ให้แมวที่บ้านมันนอนน่ารักดี
เธอขำ
หมด ความหวังนั่งน้ำตาลิน โอ้โห
แหมเธอขี้โกงอ่ะ
โกงอะไร โอ้น้องยอมรับความจริงได้แล้ว ว่า
เออของเธออ่ะ
กากอ่ะมันเป็นยังไง โอ้โหเนี่ยสกรูไปข้างหน้าด้วยเฮ้ยไม่ได้หรอ โอ้โหเฮ้ย เกมมันจบเพราะอะไรวะว้า
ตึ๊ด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 
อันนะ
ของเธอมีลูกศรอะไรเนี่ย ไหนเอาอีกรอบดิ
<laughs> อ่า
หรือสีเขียว
เดี๋ยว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  ต้องเธอเอาลิงก์มา ส่งลิงก์มาใหม่ ให้พูดอีกครั้งว่าจะยอมแพ้เลยหรือเปล่าจะได้ไม่เอาจริง
ยายพร้อม
ฮะ
ยอมแพ้ ไม่ต้องแหละเออเอามาเลย
แค่มีเอาสีอะไร
จะอยู่สี สีม่วงไหล เขากดสีเขียวแล้วจ้า
หมันไส้
ตาสีม่วงเริ่มก่อนเลย
น้องก็เห็นว่าพี่วางลูกเดียวจบเกมอ่ะ
เฉยๆ เออมีลูกศรอ่ะมีสีแดงด้วย
โอ้ยเหี้ยอันนี้
เขาไม่มีอะไรเลยอ่ะ
หนึ่งศูนย์
แล้วเองจะขับข้าเสื้อบักนัด
ขอโทษ ไปอยู่ข้างหลังทำไมอ่ะ
เธอมีลูกศรอ่ะ
นี่คือ เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะ ชิบหาย
ที่โกงมาก
ชิบหายละ ไปได้ ไปได้กูได้บล็อก เฮ้ย หายละ นี่
อืม
แค่มีเธอ เศร้าเลย
อ้าว เธอส่งอีโมจิมาเขาตกใจขวัญเสียเลย
ไปเรื่อยเราแถอะ
เธอว่าเขาเหรอ
ไม่เขาว่าเธอแถเฉย
โอเคแล้วไป
โอ้โหโอ้โห หลานอุ้ยกองรู้จักเปล่าหลานอุ้ยกองอ่ะ
พูดภาษาไทยดิ
ก็เนี่ยหลานอุ้ยกองเนี่ย
เธอเห็นทรายฝั่งนู้นปะเห็นน้ำทะเลไหม
นี่นี่เธอจะไปเหรอเธอจะไป
เห็นปะ <laughs>
เจอกันทะเล เฮ้ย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 ตอบกู ยังห่างไกลนะน้อง
มาสิ
ยังห่างไกลน้อง
สีเขียว อีกแล้วเหรอตาเขาอีกแล้วเหรอ
ทรายมันหนืดหนู
สีเขียว <laughs> อย่าบอกนะสีเขียว สีเขียว
<laughs> เฮ้ยอันนั้นนั่นแน่มีการเบียดเบียดเข้าไปข้างในได้แล้วมั้ง ได้ปะ ยังไม่ได้อีกเหรอ
หมดแล้วเธอ
ยังไม่ได้อีกเหรอ
เอาอะไรมาไม่ได้
โถ่เอ้ย
มันหมดแล้ว เธอ อย่าเธอขี้โกงอ่ะ
พี่กุ้งอะไรอีกอะ ยังไม่ทำเลยเลย
<laughs>
กูก็เล่นของกูเฉยๆเนี่ย ขอเบียร์หน่อยนะน้อง
น่ะ
สามไป เฮ้ยใครวะ กริ้วกริ้ว
ทำไมเขาไม่เห็นบวกบ้างเลย
เพิ่งรู้เนี่ยว่าวันนี้วันเปตองโลก
เฉย
ฮะ โอ้โหเฮ้ย วางอย่างกระจับวาง
ๆเธอดูฝีมือเขานะ ดูดู ดูนายน้องดูพี่ให้ดี
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ลูกออกวะเนี่ยฟาววะเนี่ย ไม่ฟาว
ๆสีเขียวอีกใช่ไหม
ยังไม่ออกยังไม่ออก เฮ้ยอย่างเอาอ่ะข้ามกูไป โดนลูกก็นั่นเฉยเอ้า
ได้อีกตา
นี่นี่มีการเบียดเส้น ได้ได้เตยได้
ทำไมคะที่รัก
รู้จักว่าหลานอุ้ยกองอ่ะ
ไม่รู้จัก
รู้จักหลานอุ้ยกองรู้จักก็อื้อหือ
เกือบเสียเสียหนีแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเจอ
หน่อยนะเธอต้องยอมแพ้เขาซะ
หลานอุ้ยกองหลานอุ้ยกอง หลานอุ้ยกองโอ้ชิบหายแล้วเออกูให้ไปก่อนแล้ว หลานอุ้ยกองไม่ออนไลน์เลย
เต้ง เย่
แค่อันเดียวเอง เอาเฮ้ยชนะเลยเหรอ
เอออีกแล้ว
ทีมสีม่วงชนะ
แหมมึงก็รู้อยู่แล้วอะเล่นอีกครั้งเธอกด
ทีมสี ทีมสีม่วงชนะเธอเห็นว่าเมื่อกี้
เล่นอีกครั้ง ขอเล่นอีกครั้ง
มันก็กดใหม่ไงเธอก็ส่งลิงก์มาดิ
ห้ามเสียงดัง
มันมาเสียงดังอะไรแล้ว
อู้ สีเขียว
มามามา เอาสีอะไรเอาสีอะไร
เธอเอาสีม่วงไปซะ
<laughs> มึงมีสีเลือกไหมล่ะ ไปเด้ เธอมันมี tag team ด้วยนะ
<laughs> เธอจะให้เขาอยู่ในทีมใช่ไหม
ไม่เธอไปอยู่ทีมอื่น
เออ ไอคนขี้โกง
ยอ ขี้โกงอะไรล่ะ
เอาตาเขาอะ
ไปเรื่อยไปเรื่อย อันน่ะอันน่ะ
อุ้ย สีม่วง แต่ไอกาก
รอดูหลานด้วยกอง
ไม่ดู
หลานด้วยกองมาแล้วหลานด้วยกองมาแล้ว เธอขี้โกงอ่ะ
นางทัวดี
เธอใช้ไม้บรรทัดวัดแน่เลย
นี่หลานกิมล้วนเป็นไง
ยังไม่ได้เว้ย <laughs> หลานถึงร้องอ่ะ
อ้าว หายแล้ว
ยังไม่ได้เว้ย
โอ้ยว่าจะไปทะเลซะหน่อย
<laughs>
ไปขำเสียงดังไปไหมมารยาท
ขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่เป็นไรจ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรา เราคนบ้านเดียวกันพูดดี
อืม ได้ปะ ปาดเข้าไปลูกปาดเข้าไปได้ดิสองไป สองปะ
ๆไม่ใช่ไม่ดีอ่ะ
สองเว้ย
มันไม่เล่นแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
ของเธออ่ะ
นี่ ชนไปหนึ่งดอก นี่มันตาที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเบื่อชนะวะ
ก็เธอมีใช่
อะไร
เธอขี้โกง นั่นเธอขำด้วย
เฮ้ย เอาเว้ย
เดี๋ยวเธอก็ต้อออก
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
นั่นเลยบอกว่าเบื่อชนะตัวเองตัวเอง
หลานด้วยกองมาแล้ว สัตว์ให้ใกล้กว่าเดิมอีก
ไม่เห็น เธออยา เธอขี้โกงเธอเล่นน่ะ
<laughs> อะไร
โอ้ <laughs> แหมโอ้โหแหมเบื่อจะชนะแล้วดูทำตัว
ถามไปดิน้องถามวะถามวะ
เห็นไหม
เอ้ยสามวะโอ้โหห้าศูนย์ <laughs> โอ้ยขอโทษความแรง
แล้วแต่ แพ้ก็ไม่ต้องเล่นเกม
เฮ้ย <laughs> ไม่เกี่ยวโคตรไม่เกี่ยวเลยเฮ้ยเอาว่ะได้ปะ เออ เขียได้แต้มเดียว
คิด ไหม ถ้าเขาแพ้เธอก็ไม่ต้องเล่นเกมว่าเขาจะเล่นเขาจะชนะ <laughs> ถ้าเขาแพ้เธอก็ไม่ต้องเล่นเกม
<laughs> ไม่เอา อย่างนี้ไม่เอา
เธอยังทำอย่างนี้เลย
<laughs> เธอ
ว่า
เดี๋ยวเขาช่วยเธอเองเธอ แต่ก่อนอื่นเธอต้องอยู่ใกล้กว่านี้นะ เธอรู้จัก หลานด้วยกล่องออนไลน์เปล่า
อะเธอรอบยังไงรอบนี้เขาก็แพ้ เอาใหม่ เห็นไหมเธอก็ชนะแล้ว
กริ้วกริ้วนี่เจอหลานด้วยกล่องออนไลน์ไปโอ้โถเอ้ย กินเต็ม
เห็นไหมชนะอีกแล้ว เอาใหม่เลย
หลานกิมกิมเลยนะ เราเปลี่ยนเกมไหม
ไม่
เอาวีเปล่าเก่งไหมเหรอ
ไม่เอาเดี๋ยวเขาชนะ
อยากเจอเอาวีอะครับได้ปะครับ
แล้วเขาชนะอ่ะ
ถ้าเธอชนะ เธอไม่ต้องเล่นเกมเลยอะ
ถ้าเขาชนะเธอก็ไม่ต้องเล่นเกมเธอต้องเล่นจนกว่าเธอจะชนะเขา
ไม่ไม่ไม่ งั้น
อันเธอชนะเขาเธอเล่นเกมไปเลย
ขอบคุณครับ
สิบวันสิบคืนแบบไม่ต้องนอน
ไม่ต้องอะไรมั้งอันเนี้ย